Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะ พบกับบูมนะคะ เพลงนี้ที่บูมจะมาทำนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาบูมขำมากบูมไปขอเนื้อเพลงจาก CHUNWEN แล้วน้องแบบ อันนี้พี่ เอ้ย อันนี้พี่ อันนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ล่าสุดครับพี่ อันนี้คือส่งมาหลายรอบมากจนบอก อันนี้ล่าสุดครับพี่ ส่งมาเยอะมาก เพราะเนื้อเพลงคือมันยาวมาก พี่บอกว่าขอโทษนะพี่เกรงใจบอกน้องก็บอกว่ามันยาวมากพี่ยาวจัดเลยอะชื่อเพลงรู้ดีนั่นเองของ CHUNWEN PEECLOCK JONIN DAJIM ก็มา G-BEAR K หก Y หก คนค่ะ โอ้โห ทั้งหมด หก นาทีเกือบ เจ็ด นาที เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะ เพลงนี้ค่ะ เพลงรู้ดีชลบุรีโฟ นี่ เนี่ย คือโออะโอสคู <laughs> รู้ดี พี่คอกพี่คอกหน้าหมา
มึงไม่ต้องเสือกมาทำเป็นรู้ดี
ไอ้สัตว์ถ้ารู้ไม่จริงก็ไม่ต้อง
ดูดิ
ถ้าพวกมึงไม่รู้จริง
พูดดิ ไม่จำเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งนะ
ตายพวกกูมันซุ่มยิง
พวกกูนะไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ทิ้งพวกมึงไปทุ่ง
มึงไม่ต้องเสือกมาทำเป็นรู้ดี
ไอ้สัตว์ถ้ารู้ไม่จริงก็อย่ามาพูด
ถ้าพวกมึงไม่รู้จริง
ไม่จำเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งนะ
ตายพวกกูมันซุ่ม
อืม
พวกกูนะไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ทิ้งพวกมึงไปทุ่ง
ยิง
Bring it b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 ack Oh
อืม ชอบโฟ น้อง
old school you know who the champ พวกกูมาเพื่อลงมือฆ่าโดยเฉพาะโฟลกูแทรกเข้าที่หูแล้วลงไปซ่านในกระเพาะหลบหน่อยพวกหน้าอ่อนตอนนี้ฉลามบุก
อืม ดู
fuck you flow พวกกูไปงมกันในมหาสมุทรเวลากูพ่นคำแม่งแสบสัตว์ยิ่งกว่าต้มยำมาแบบข้นคนแบบแซบแซบมาทำมึงซีดไลกระส้มตำ
โอ้
ฟังพวกกูเหมือนมึงได้นั่งเครื่องบิน first class สะกดพวกมึงอะโดนกันหมดกูพาไปเวิงวางพาพวกมึงโยกแหลกกันจากโลกแตกพวกกูมากับรุ่นใหญ่แต่ว่าไม่ใช่พี่เบิร์ดนะ
อ่า
เจอสาวๆ with my G จาก East Coast baby ในชลบุรี flow go to the top baby
อืม
พวกกูขึ้นโชว์ทำมึงช็อกนี่ไม่ได้ล้อกันเล่นนะแรปกูหากระสุนทำมึงขาดออกซิเจนนะทำมาอวดทำมาอ้างนี่ก็กวนตีนเดี๋ยวกูยกทัพพม่าเข้าไปโจมตีระวังจะโดนดีไอตัวเฟี้ยวๆจับมาเคี้ยวบดเป็นนมผงแล้วเอาไปชงกลายเป็นโปรตีนนี่มันยังแค่
นี่ ทับพม่าแล้วหนึ่ง
trailer ไอสัตว์ยังไม่ใช่ตัวเต็มกูทำในสิ่งที่เลือกเพราะว่ากูเป็นตัวเองยังไงก็ได้หมาป่าอย่างกูนะไม่เคยเกรงกลัวเพราะนี่แค่
เทเลอร์อีกเหรอ
intro ยังไม่ถึงเวลาพระจันทร์จะเต็มดวง
กูชูนิ้วกลางให้ควยคนที่ด่าว่าพวกกูบาดซบและมึงยังขี้กากดีแต่ปากไม่มีอรรถรสพวกมึงอัปยศหูตาพวกกูนะเหมือนกับสับปะรดกูถามคำนึงว่าแม่งคลอดหมาหรือว่าสัตว์นรกเข้ามาเลยถ้าเกิดมึงอยากจะซดใจมึงอย่างกับมดความคิดมึงอย่างกับทารกก็เพราะสันดานมึงเหี้ยเพื่อนมึงเลยไม่อยากจะคบไม่ต้องมาเสือกตอนกูสเกิร์ตออกมาจาก
รู้ วู้
เย้
รถหลบหน่อยไอ้น้องไม่อยากจะชกไอ้สัตว์
มึงไม่ต้องเสือกมาทำเป็นรู้ดี
ไอสัตว์ถ้ารู้ไม่จริงก็ไม่ต้องพูดดิ
ถ้าพวกมึงไม่รู้จริง
ไม่จำเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งนะ
ตายพวกกูมันซุ่มยิง
พวกกูนะไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ทิ้งพวกมึงไปทุ่ง
มึงไม่ต้องเสือกมาทำเป็นรู้ดี
ไอสัตว์ถ้ารู้ไม่จริงก็อย่ามาพูด
ถ้าพวกมึงไม่รู้จริง
ชอบรถ <laughs> เนี่ย
ไม่จำเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งนะ
ตายพวกกูมันซุ่มยิง
พวกกูนะไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ทิ้งพวกมึงไปทุ่ง
โอ้โห
มึงไม่ต้องพูดไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพุ่งไอสัตว์ไม่ใช่เรื่องของมึงมึงไม่ต้องกุ้ม มึงไม่ต้องมาคิดไม่ต้องคุ้นไม่ต้องจุ้นไม่ต้องวุ่นไม่ต้องร้อนไม่ต้องรุ่นไอสัตว์ทุกวันพวกกูแม่งแรปกันเหงื่อชุ่มแรปกระจุยกระจายไปแล้วก็เสือกลุ่งแรปจนลูกกระเดือกดุ้งแรปจนเหงือกนุ่มแรปกันโหดชิบหายไอสัตว์แต่ว่าเสือกซุ่มเคี้ยวพวกมึงแบบนุ่มๆเหมือนกับหมูย่างราดซอสแบบชุ่มๆโดนกันหมดทุกดอกกันแบบว่าปุ้ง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 พวกมึงพากันลงไปนอนเป็นกุ้งตอนกูขึ้นนกสับไก่ตุ้ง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 
นี่ อืม นกสับกัน
มันยิ่งกว่าโดนมันลงมาตุ้มและกูไม่สนด้วยควยว่ามึงจะรวยมึงจะลุ่งมึงจะเอาอะไรมาวัดก็มึงกับกูมันคนละรุ่นเอาไอสัตว์เฮ้ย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 พวกมึง
ดูดิ
มึงไม่ต้องเสือกมาทำเป็นรู้ดี
ไม่ต้องสะดุ้ง
ไอสัตว์ถ้ารู้ไม่จริงก็ไม่ต้องพูดดิ
ถ้าพวกมึงไม่รู้จริง
ไม่จำเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งนะ
สายพวกกูมันซุ่มยิง
พวกกูนะไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ทิ้งพวกมึงเป็นทุ่ง
มึงไม่ต้องเสือกมาทำเป็นรู้ดี
ไอสัตว์ถ้ารู้ไม่จริงก็อย่ามา
ชอบอ่ะ
พวกมึงไม่รู้จริง
พูดดิ ไม่จำเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งนะ
สายพวกกูมันซุ่มย
พวกกูนะไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ทิ้งพวกมึงเป็น
ิง
เรียนน้อยการ
ทุ่ง
นี่มาแล้ว
ศึกษาต่ำเรียนสูงถือว่าเป็นผู้นำแต่ว่าโอกาสของแต่ละคนแม่งเหลื่อมล้ำการกระทำสำคัญกว่าข้อเท็จจริงไม่ชัวร์อย่าเสือกพูดออกมากลายเป็น
ตำนาน
talk shit ดัดจริตไอ้ปากหมาพาคนเขาสับสนวกวนอลหม่านด้วยวาจาเดี๋ยวผ่าหมาแม่งออกจากปากไอ้สตอหิวแสงหาเสียงไม่ควรทำเลยนะท่านสสพอเถอะหยุดเถอะตอมอคอกอต้องพูดจริงทำจริงพูดในสิ่งที่
นี่ ความเลแบ็กด้วยปะ
real จริงขิงสัตว์ปากดีเดี๋ยวมึงจะโดนไม่ใช่น้อยชาวบ้านเขาปั่นป่วนสมองลวนสวยแม่ย้อยประชาชนเขาคล้อยตามหามลุ่งหามครับข้อมูลผิดเพี้ยนเสพข่าวกันจนขอบตาคล้ำอดหลับอดนอนค้นหาความจริงคนขอบตาดำสรุปคือหิวแสงหาเสียงไอ้ปิจวัตรประจำวันช่างหน้าขำฮ่าฮ่าโถไอ้สัตว์ไอ้ระยำ
จริง หนึ่งในนั้นคือฉัน
Everybody hit the flow. Wake up in the morning ยังคง kick that old school.
โอ้
Everybody quit my show เพื่อนกันก็ไม่ใช่แต่เอาไปเล่าอย่างโม Everybody hit the flow. Wake up in the morning ยังคง kick that old school. Everybody quit my show.
คริส
Fuck you นิสัยไม่ดีไม่มีในแก๊ง no more.
สงสัยก็เข้ามาถามดิไอสัตว์อย่าทำเป็นรู้ดีไม่รู้สักเรื่องเดียวแต่แม่งก็เสือกทำเหมือนมึงรู้จริงมึงรู้แต่เรื่องคนอื่นเพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่มึงคุ้นชินมึงแซะคนอื่นไปทั่วแซะคนนั้นแซะคนนู้นที่กูอายแทนมึงจริงๆจนแทบจะอยากเอาหน้าไปมุดดินมึงควรจะหยุดเสือกไม่งั้นหนังหน้ามึงจะอยู่ตรงนิ้วตีมึงลองไปใส่กระโปรงแล้วสวมมันดูกูว่ามันคิ้วดีมึงนี่มึงชั่วจริงๆเลยเหี้ยกระจัดไอสัตว์พวกส้นตีนชอบเสือกจริงๆไอสัตว์ทั้งที่ชีวิตมึงยังกัดก้อนเกลือกินไม่ต้องไป
อืม นี่
log in อยู่หลังคีย์บอร์ดมึงควรจะ walk in ถ้าข้อกระจัด diss track มาตามสไตล์วิถี hiphop จริงเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์อันไหนที่ปลอมอันไหนคือของจริง
โอ้ย ชอบประโยคนี้
you know.
Everybody hit the flow. Wake up in the morning ยังคง kick that old school. Everybody quit my show เพื่อนกันก็ไม่ใช่แต่เอาไปเล่าอย่างโม
อืมเพื่อนกันก็ ไม่ใช่
Everybody hit the flow. Wake up in the morning ยังคง kick that old school. Everybody quit my show. Fuck you นิสัยไม่ดีไม่มีในแก๊ง no more.
อื มมาแล้วกาย
เมาจัดมาสับจังหวะขบเบ็ดกูทัวร์กันเสร็จเมาเป็ดไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีเพชร ที่ตัวไม่กี่กะรัตแต่อย่าเช็คถ้าไม่ชัวร์เดี๋ยวหัวจะหลุดไอ้สัตว์กูมากับส่วนที่แปลกตลอดทำปอดมึงแหกกูแหวกอากาศเอาหมัดไปจอดในปากไม่กงไม่เกราะก็แตกไอ้หอกและอย่างที่กูบอกมึงชนไม่มีกระจอกไอ้สัตว์บางที่ต่อให้ก่อนบางที่เหนื่อยก็ผ่อนอยากโดนและอีกสัมผัสกูเหลือแค่ศอกให้แดกมีจอถ้าอยากจะแจกแถบขมับให้ก่อนและถ้ามึงหล่นก็อย่างที่บอกไม่แปลก
ดูดิ ถูก อืม เห็นไหม
Everybody hit the flow.
เห็นไหม
Wake up in the morning ยังคง kick that old school.
กลาย เป็นคนที่มีสัดส่วนแบบแปลกมากจริงนี่เขาบอกอะ
Everybody click macho เพื่อนกันก็ไม่ใช่แต่เอาไปเล่าอย่างโง่ Everybody hit the flow. Wake up in the morning ยังคง kick that old school. Everybody click macho fuck you นิสัยไม่ดีไม่มีในแก๊ง no more.
สิใครโอสคูแล้วพลาดเพลงเนี้ยถือว่าไม่ใช่สายเอสคูของจริง
ถ้ารู้ไม่จริงก็ไม่ต้องพูดดิ
เสียดายคนตายไม่ได้ฟัง
ไม่จำเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งนะ พวกกูนั้นไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ไม่ต้องมา
วัน first album เหรอ อ๋อ ชุนเวนอ๋อของชุนเวน
ไอ้ถ้ารู้ไม่จริงก็อย่ามาพูด
โอเคทุกคนไปฟังความคิดเห็นของบูมใน recap นะคะตามมาค่ะ